สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมทุกการติดตาม มื้อนี้ยายวาด พาพี่พาน้องออกมาส่องเบิ่งไอ้ หนอง บึงหนอง คลองน้ำ บึงในหมู่บ้าน ใกล้ๆบ้านยายวาดนี่ค่ะ บึงนี้เป็นบึง ไอ้ เอาไว้ เฮ็ดสนามย่างรอบนี้เนาะค่ะเนาะให้ผู้สูงอายุย่างออกกำลังกายรอบนี้แต่ว่า หน้าฝนส่วนมากแล้วสิบ่มีคนย่างเนาะค่ะเนาะมันสิลื่น ยายวาดพามาเก็บภาพบรรยากาศช่วงหน้าฝนว่า มันเป็นแนวใดดอกบัวขึ้นหลายบ่ สวยงามบ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะยายวาดก็เลยออกมาส่อง ช่วงหน้าฝน ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยได้ออกมาย่างเลยค่ะเพราะว่า ฝนตกมันลื่นแล้วยายวาดก็ บ่กล้าย่างคือกันเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากสิไปที่ชมรมเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบึงอยู่ในหมู่บ้านค่ะบึงเล็กค่ะบึงเล็กอันนี้บึงเล็ก เขาสิปลูกบัวประดับไว้เนาะค่ะเนาะบัวแดง บัวแดงประดับไว้เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวยายวาดพาเดินชมนะคะเดินดูดอกบัวกันค่ะวันนี้ บัวแดงโอ้ยพี่น้องเครื่องบินก็ขึ้นคักขึ้นแน่ ในหมู่บ้านนี่ คุณพี่น้องไปละ ไปละค่ะไปแล้ว บินบินไป บินอหย่างนี่เครื่องหยังนี่ เครื่องหยังพี่น้อง สนามบินสุวรรณภูมินะคะเด้ออยู่บ่ไกลปานใดเนาะค่ะเนาะ ส่องดอกบัวก็ดันมาส่องเครื่องบินติ <laughs> ยายว่าเจ้าเฮ็ดหยัง <laughs> บรรยากาศกับพี่น้องท้องฟ้า แดดร่มลมดีคักมื้อนี้พี่น้องบ่มีฝนค่ะแจ้งจ่างป่างอากาศดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยงามเดินชมบัวกันดีกว่า พี่น้องยายวาดพามาส่องบัวกลางบึง หลังจากอ่า ช่วงหน้าฝนนี่ยายวาดบ่ได้ออกมาส่องเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ออกมาเดินค่ะกลัวมันลื่นพี่น้องนี่ค่ะมันสิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องนี่ เนี่ยมันเป็นตะไคร่น้ำเนาะค่ะเนาะ ไม่มีคนมาเดินค่ะ หน้าฝนผู้สูงอายุกลัวลื่น เนี่ยค่ะพี่น้องมันสิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ถ้าหน้าแล้งนี่โอ้ยเกลี้ยงเป็นตะนายเดินดีกันคัก มาส่องบัวกันค่ะส่องบัวส่องบัว ส่องบัวในบึง บัวก็งามเด้พี่น้องเอาไปแกงเอาไปกินกับ ส้มตำเนาะค่ะเนาะ บัวหลาย หน้าฝนนี่มันกระจายออกคักได้พี่น้อง นะคะ ส่องไปทางพู้นก็มีแต่บัว สองฝั่งมีแต่บัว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  อุ้ยงามคักหลายคัก ดอกแคก็ยังมีอยู่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ดอกแคก็ยังมีอยู่ค่ะ ดอกแคก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะพี่น้องบ่เคยขาดเลยค่ะ ระวังระวังเดินระวังเดินระวังเดิน ดอกแคนาก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ ผักกินกับน้ำพริกนะคะพี่น้องบัว มีหยังขาวๆขึ้นอยู่ในบัว ตรงนั้นนะพี่น้องขาวๆอะไรนะ อะไรโผล่ขึ้นมาขาวๆนะ สวยงามนั่นน่ะ ดอกบัว ค่ะพี่น้องหลายคักค่ะ ไม่ว่าไปได้มาซ่องเมืองโดนแล้วโอ้ รู้สึกว่าสิขยายออกมาหลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขยายออกมาเยอะมากค่ะ อ้าวขึ้นอีกแล้วค่ะ ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถ้ามาอยู่มุมนี่อะพี่น้อง เครื่องสิขึ้นตลอดเนาะค่ะเนาะในหมู่บ้านนี่เครื่องสิขึ้นตลอดค่ะ โอ้บัวบัวบัว บัวเริ่ม ขยายออกมาหลายคักเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิรอบบึงแล้วค่ะ ไปรอบบึงแล้ว ค่ะกลางบึงก็มีค่ะพี่น้อง บัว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 ออกหลายคัก โอ้ถ้า ฝนนี่แหละสงสัยสิเต็มบึงเลยนะคะเนาะถ้าเขาบ่ถอนออกเนาะ สวยงามนะคะเนาะพี่น้องเนาะสวยงามค่ะ สวยงามหลาย ก็เป็นอีก บรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้ธรรมชาติธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติของบัวในบึงต่างจังหวัดเฮากะ ขึ้นตามห้วยตามหนองเฮาก็สิดึงไปแกงดึงไปตำดึงไป เป็นผักกินกับส้มตำอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แต่อยู่ในคลองนี่บึงนี่ จักสิมีคนเอาไปกินบ่ยายบาดก็บ่ฮู้คือกัน หลายหลายหลายค่ะพี่น้องสวยงามด้วย สวยงามสวยงาม ยายบาดสิพายางออกมาทางนี้ค่ะพี่น้อง ระวังเดินแค่นั้นแหละมันจะลื่นไหม พาพี่น้องอ้าวไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นตลอดเลยค่ะ ขึ้นตลอดเลยค่ะ โอ้ยนี่มันสิลื่นพี่น้อง ทางเดินทางเดินในหมู่บ้านไอ้รอบบึงค่ะ รอบบึงให้ผู้สูงวัยมาเดินออกกำลังกายนะฝนไม่พูดมากหรอกนะคะเนาะ ไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นไปอีกแล้วนี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะเขาปลูกมาถึงนี่แล้วค่ะ บัวค่ะบัวบัว นี่ค่ะ กำลังสิรอบบึงแล้วค่ะ อุ้ยหลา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 ย สวยงามสวยงาม อันนี้ต้นหยังต้นบักเมาตัวนี้ หมากเมาหมากเมาของต่างจังหวัดเฮาสิเข้ามาอยู่ในนี่หลายเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะพี่น้องบักเมามันเป็นหน่วยเลยเด้อค่ะนี่นี่ค่ะ ออกลูกออกหน่วยเลยเด้อค่ะได้เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ส่องขึ้นไปส่องขึ้นไปข้างบนค่ะ หมากเมาหมากเมาหมากเมาป้านะคะพี่น้อง เมาเมาโอ้ยตกน้ำซะหน่อยยายบาทจะสิจ้องไปหยังนี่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 ค่ะพี่น้องยายบาทเราให้เบิ่งค่ะ นี่ลูกน้อยๆนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ บักเมาป้าบักเมา นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เขาสินำของแบบเออ บ้านๆเฮาอะเนาะมาไอ้ปลูก นี่ค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหมากเมาหมากเมาเก็บไปกินก็ได้เด้นี่พี่น้องเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็นชัดๆบ่ค่ะบัดนี้ยายว่าดึงลงมาแล้ว นี่ชัดแล้วค่ะ ยายว่าดึงลงมามันใกล้สิสุกแล้วตัวนี้มันแดงแล้วค่ะ ถ้าอยู่บ้านยายวาดเนาะนี่เนาะยายวาดก็เจ็บต่ำเด้อพี่น้องนี่ บักเมาป้าบักเมาน้ำทงน้ำหน้านะแม่พี่น้อง เนี่ย นี่ค่ะ โอ้ยเปรี้ยวปาก เดี๋ยวจะดึงไป กินซะหน่อย พี่น้องเดี๋ยวยายว่าสิดึงเอาโอ้ยเจ้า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  หมากเมาหมากเมาเขาเอิ้นว่าหมากเมาโอ้ยพี่น้องยายว่าท่ายหยังเนาะติ ท่ายบักเมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องบักเมาบักเมาบักเมา โอ้ยได้แล้วค่ะพี่น้อง ค่ะมันอยู่สูงมันอยู่สูง มีอีกตัวหนึ่งตัวนั้นไม่รู้ มันสิออกลูกออกหน่วยปะ ตัวนี้สูงค่ะตัวนี้สูง หมักเมาหมักเมาค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องหัวจักบ่หมักเมา อีสานบ้านเฮาหมักเมาตามตรงไฮ่ตรงหน้า เออมาอีกแล้วพี่น้องถ้าอยู่ตรงนี้นะพี่น้อง เครื่องสิขึ้นตลอดค่ะ อัน เครื่องจะขึ้นตลอดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ขั้นนี้ไปต่ำมากเลยค่ะ แทบสิบ่เห็นค่ะเพราะว่า ปลายไม้ปลายแค่ยังบังไว้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นต่ำมากเลยค่ะมองบ่เห็นเลยค่ะปลายแค่ปิดไปเลย พูดพี่น้องเห็นพอริบลีริบลีริบลี ไปแบบบ่สูงค่ะพี่น้อง ไปเยว่าจะพาไปเบิ่งบัวรอบบึงค่ะ เดินดูอีกว่าตรงไหนมีบัวมั่งมันกำลังสิกระจายไปครบหมากเม่า <laughs> ผลไม้ป่านี่ค่ะ ต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง มันต้นใหญ่แล้วค่ะพี่น้องแต่ก่อนต้นน้อยๆนะยายบาทมาดึงเอาเรื่อยๆหมากเมาหมากเมาบักเมาป่าค่ะพี่น้องต้นใหญ่ๆ มันขึ้นใหญ่งามค่ะมีหน่วยป่ะนี่ ออกลูกออกหน่วยโอ้ออกคือกันค่ะพี่น้อง ออกคือกันค่ะโอ้มันออกตะโดนแล้วตัวจะว่ามันสิเฉาไปแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมีหน่วยคือกัน ใครรู้จักหมากเมาบ้างหมากเมาหมากเมาโอ้ ออกหน่วยคือกันค่ะ ออกจนเขาสุกสุกแล้วเขาล่วงเบิดแล้วค่ะพี่น้องอย่าว่าบ่ได้มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอ้ยสุกแล้วค่ะสุกแล้วก็ล่วง นี่ค่ะพี่น้องออกคือกันเด้อค่ะเด้อออกคือกัน ออกจนร่วงหมดแล้ว ไม่ได้มาส่องไม่ได้มาดู ปีนี้ไม่ได้มาเก็บบักเมาไปกินเลย บักเมาบักเมาอีสานบ้านเฮาบักเมา อ่างทงไฮทงนา สมัยโบราณพี่น้องเอ้ยเก็บบักเมาไปตำ นี่ค่ะ อยู่สูงสูงค่ะพี่น้องผ้ายางค่ะ อยู่ใต้ร่มจามจุรีหรือต้นซ้ำสาบ้านเฮาค่ะพี่น้องต้นใหญ่ค่ะค่ะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ยายบาดพาเบิ้ง อย่าเวียนหัวเด้อค่ะเด้อเสียงนกเสียงกา มองไปทางนี้กะ นี่แหละค่ะบึงกะสิประมาณนี้ อันนี้บึงเล็กไม่ใช่บึงใหญ่ค่ะบึงใหญ่กะสิออกไปอีกนิดนึงค่ะ ยายบาดก็เคยถ่ายไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ยายบาดพามาเบิ่งช่วงหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าฝนว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะว่าน้ำสิน้อยสิหลายหรือสิ เป็นจังไดเปลี่ยนแปลงบ่อหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะยายบาดก็เลย พามาเก็บภาพบรรยากาศร่มรื่นค่ะพี่น้องร่มรื่น ร่มรื่นเย็นตา น้ำค่ะน้ำ นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายวาดสิพาไปเบิ่งบัวด้านนั้นเด้อค่ะเด้อ เขาก็พยายามปลูกบัวให้เต็มบึงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อันนี้อันนี้กำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะอันนี้กำลังขึ้น บัวกำลังขึ้น อ้าไปอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ด้านนี้ก็มีแต่ดอกเข็มนะคะดอกเข็มดอกเข็มค่ะ ยายว่าจะพาเดินนะคะเดินเดินเดินค่ะพี่น้อง เดินไปดูบัวด้านโน้นนะคะพี่น้องหาชิปกันนะคะเนาะ แต่ก็เดินหน่อยนะคะเดินรอบบึงค่ะแต่ระวังระวัง ขาเลื่อนนี่เป็นอันว่า จบข่าวเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ผักกระโดนผักกระโดนผักกระโดนอ่อนๆนี่กินได้ค่ะ ไปต้นเขาก็ใหญ่เนาะค่ะเนาะต้นใหญ่อันนี้ผักกระโดนน้ำเด้อค่ะเด้อผักกระโดนน้ำถ้าเวลาออกหย่อนเนี่ยโอ้ยอัวตัวยายบาดไม่เจ็บไปกินกับน้ำพริกค่ะพี่น้อง หลายขนาดเลยค่ะ อย่าเวียนหัวอย่าเวียนหัว เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ ไปค่ะพี่น้องเดินไปดู ไอ้นี่ทางนี้เนาะค่ะเนาะ อย่าว่ากระเสียวอยู่ได้อนี่ เสียวไอ้ เดินลื่นละ จบเลยค่ะพี่น้องจบเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แดดออกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แดดแดดค่ะ อันนี้ก็ต้น ต้นโพต้นไห้ตัวนี้ใหญ่พระท่านเสียดายเด้นี่เด้พี่น้อง ต้นใหญ่ค่ะอีดีเด้อค่ะเดินร่มรื่นขนาดเลยค่ะ ต้นโพต้นไห้บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เอามาปลูกไว้มันก็ร่มรื่น ต้นใหญ่มากต้นใหญ่อีหลีต้นใหญ่อีหลี อ่ะเรามามามาเบิ่งด้านนี้มุมนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือดอกหยังนี่คือสวยงามแต่นี่ เป็นพวงนี่ค่ะ ดอกอะไรคะเนี่ย น่ารักน่ารักนี่ ดอกอีหยังเนาะพี่น้องนี่ สวยงามค่ะ นี่ คือดอกอะไรน่ารักน่ารักนี่ เออสวยดีดอกอะไรเนาะนี่ ยายวาดไม่รู้จักสวยค่ะพี่น้อง สวยสวยสวยนี่ทางนี้ก็มี นะคะพี่น้องดอกหยังพี่น้องโหบ่ ออกดอกหลายอยู่ค่ะ นี่ต้นเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่เยวาดไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะคะ เอาไป search ดู อ่านี่ค่ะพี่น้องพามามุมนี้ พามามุมนี้แล้วก็ส่องไปทางนู้นค่ะพี่น้อง ริมสุดทางนู้นเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ บึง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 ในหมู่บ้าน น้ำเต็มเลยค่ะ ช่วงหน้าฝน ยายวาดพามาเบิงว่าน้ำหลายบ่ เป็นแนวใดเคยมาส่องแล้วช่วงแล้งแช่งช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ ไส้ก็ใหญ่ค่ะโอ้ย พี่น้องต้นใหญ่อีหลีค่ะ ต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะพุ่นอะ สวยงามสวยงามสวยงามต้นใหญ่ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูบัวด้านโน้นนะคะไปต่อค่ะยังไม่จบนะคะยังไม่จบ ยังมีบัวอ้าวขึ้นอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง เอาไว้อยู่นี่เนาะ อุ้ยระวังลื่นอย่างเดียวค่ะไปค่ะไปดูกัน เดินลื่นเดินลื่นเดินลื่นหน้าฝนไม่ค่อยมีคนมาเดินยายว่าก็ไม่ได้มาค่ะ ยายว่าพามาส่องบัวเด้อค่ะเด้อ ส่องบัวแต่ได้เห็น หลายอย่างเนาะค่ะเนาะมีหลายอย่างค่ะ อ่าเครื่องไอ้ น้ำพุเขาก็บ่เปิดเนาะค่ะเนาะ ตรง นี้บัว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 ในลม ห่มให้ห่มไส้ลมไส้ ห่มโพห่มไส้ ล่มโพล่มไส้ ต้นใหญ่ขนาด นี่ค่ะพี่น้อง มาด้านนี้ฟังนี่ค่ะ เดินระวังเดินระวังเสียว ไปค่ะเดิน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 มาดูด้านนี้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ บัวบัวอยู่ในหนอง วันนี้ผ้ายางรอบบึงมองไปฟังทางโน้นค่ะสวยงาม เต็มหนองเลยค่ะพี่น้องเอ้ยนี่ อนาคตอาจจะเป็นหนองบัวเด้ <laughs> มันหลายค่ะพี่น้อง มันกำลังกระจายไปทั่วบึงเลยค่ะ กำลังกระจายไปทั่วบึงเลยนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยงาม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 มันสิบานช่วง เช้าไปหา เก้าโมงสิบโมงนี่มันก็สิเริ่มหกเข้าไปเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิพามาส่องหมองนี่ เครื่องมันสิขึ้นตลอดนะคะพี่น้อง ค่ะมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาชมใกล้ๆหน่อยว่าเป็นยังไง อย่าว่าเดินเด้อค่ะเด้ออย่าว่าเดิน เอ้ยไม่ใช่เดินมาเจอเพื่อนนะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ย แดดค่ะพี่น้องมามองนี่แดดค่ะแดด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  แดดค่ะ พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงเห็นป่ะพี่น้อง เห็นป่ะพี่น้องพูดอ่ะ พระอาทิตย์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 สู่กับพระอาทิตย์แล้วค่ะนี่ นี่ มาลงมาลงมาลงมา นี่ค่ะพี่น้องยายวาดผ้า บึง บัวเต็มบึงเต็มหนองไปเลยค่ะพี่น้องหลายค่ะ เดินดูบัวเดินดูบัวพอดีจบคลิปพอดีแหละพี่น้อง โน่นไปจบจะจบตรงนู้นพอดีเนาะค่ะเนาะ เนี่ย นี่นี่ นกอะไรสวยจังเลย ทิดแทดทิดแทดไปละ ไม่เห็นญาติเลยวันนี้ไม่เห็นญาติเลยไปค่ะพี่น้องโอ้ยทางมากายยางเลยต้องเดินข้างๆเดี๋ยวมันลื่น ดูทางสิดูทางสิ ฉีไข่น้ำพี่น้องตะไคร่น้ำนะคะพี่น้อง ดับปึ๊ดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ วันนี้ไม่เจอญาติเลยวันนี้ไม่เจอญาติเลย ยายบาดประกายยางเลยค่ะเพราะว่ายางมันลื่นเนาะค่ะเนาะอันนี้คือยางเลยค่ะได้พี่น้องยายบาดยางให้มันรอบบึงค่ะ เดินให้มันรอบบึง เดี๋ยวจะพาไปดู บัวจุ่มนั่นว่ามันงามขนาดเลยค่ะพี่น้องเดินรอบไปอีกค่ะเดิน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 คลิปนี้มีแต่เดินกับเดินค่ะพี่น้อง เนี่ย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 พื้นพื้นพื้นหนาฝนประมาณนี้ค่ะมัน มันบ่เป็นตะยางเลยค่ะพี่น้อง ไม่มีคนออกมาเดินเลย มันเป็นสีไข่น้ำ ตะไคร่น้ำมาสิจับนี่ค่ะ ศาลาศาลา อุ้ย มาดูสิอ้าวขึ้นอีกเลยพี่น้องขึ้นอีกเลยเด้อ ขึ้นตลอดถ้ามาอยู่มุมนี้ขึ้นตลอดเห็นตลอดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ สวยงามสวยงามนะคะพี่น้องค่ะ ไม่มีญาติสักตัวเลยวันนี้เงียบสงบ นี่แต่ บัวเต็มบึง ค่ะ พี่น้อง แดดก็ออกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยแดดออกแล้ว นี่คือบึงใกล้ๆบ้าน ยายวาดพามาซองว่า ช่วง หน้าฝนมันเป็นยังไงน้ำขึ้นหลายบ่ขึ้นหลายเขาก็ระบายออกนะคะเนาะเขามีที่ระบายค่ะ ค่ะพี่น้องสวยงามค่ะ สวยงามมากๆพระอาทิตย์ก็ขึ้นเต็มดวง แดดกะแดดฮ้อนกะฮ้อนภาพบรรยากาศกะธรรมชาติธรรมชาติเนาะค่ะเนาะรอบๆบึงค่ะพี่น้องมื้อนี้พาเจ็บภาพบรรยากาศ ฝั่งทางโน้นก็ต้นโพงามๆต้นใหญ่ๆนะคะพี่น้อง แล้วก็ต้นจามจุรีต้นสำสาก็ใหญ่สวยงามทางนี้ก็มีค่ะพี่น้องทางนี้ก็ต้นจามจุรีออกดอก สีชมพูสวยงามค่ะ แล้วก็บึงบึงก็มีแต่บัวสวยๆมาด้านนี้ก็ต้นบักไห้เนาะค่ะนะพี่น้องไห้ไห้ไห้ต้นบักไห้หูจักต้นบักไห้ว่าพี่น้อง อุ้ยเสียวเดินลื่น นี่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ ลูกเต็มต้นเลยค่ะ พี่น้องยาบาดพามาจบคลิปลงที่ ต้นบักไห้ จากต้นไห้ป่ะพี่น้อง ลูกเต็มต้นเลยค่ะ กำลังออกลูกขาวอากลากแล้วค่ะ พี่น้องปุดะ ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ อันนี้ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ถ่ายภาพบรรยากาศธรรมชาติ สวนในหมู่บ้านล่มลื่นล่มลื่น ไม่มีภาพอะไรให้ดูค่ะวันนี้ เก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ยายวาดกราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมชีพยายวาดนะคะ ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็บ่มีอหย่างเนาะค่ะเนาะพามายาง เดินรอบบึง ขอบพระคุณมากมายนะคะ ทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมคลิปยายวาดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องอ้าวมาอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยไปไปไป ไปค่ะไปเอ้ยขึ้นไปอีกแล้วค่ะ พี่น้องไม่มีหยังค่ะมีแต่ดอกบัวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไป โชคดีโชคดี ขอบคุณขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้ยายวาดว่ามีแนวทางค่ะพี่น้องออกมาถ่ายบรรยากาศ บัวในบึงในหมู่บ้านช่วงหน้าฝนออกมาซองเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแทบทุกมือฝนตกหนักมากๆเลยค่ะบ่มีแนวทางเลยมาจอบเบิ่งว่ามันเป็นแนวใด ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจสวัสดีทุกการรับชมอย่าลืมกดไลค์กด love กดกระดิ่งดำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายวาดในเด้อค่ะ เด้อทุกท่านทุกคนสวัสดีทุกการรับชมรักๆ love ๆค่ะบ๊ายบาย